มาตลาดพี่น้อง ตลาดธวัชดินแดง ปลานิ่นเจ็ดสิบบาทพี่น้องปลานิ่นสด ปลานิ่นสด อันนี้เป็นตลาดธวัชดินแดง ตลาดธวัชดินแดงพี่น้อง ไปตลาดพี่น้อง
ดูแลลูก
ตลาดภูแล สับปะรดภูแลเนี่ยจะเป็นลูกเล็กๆ อืม
เท่าไหร่ร้อยหนึ่งที่
มันสิหวานฮะ
ร้อยเดียว
แม่นบ่
มันแรง
โอ้ หมอนทองหนึ่งร้อย เอ้า ทุเรียนคือถือกแต่พี่น้องตัวเมืองนี่อยู่ตลาดธวัชดินแดงนี่ก็ โลละหนึ่งร้อยบาทคือกัน
เป็นไดเห็นรอยหนึ่งตื่นเต้นตื่นตามอยู่พี่กับบ่รู้เต้นกี่ดา
เนาะ เอ อ
หมอนทอง ตัวใหญ่
แสดงว่าบักทุเรียนมันถือกเนาะ เป็นจังใดนี่ไปเลยเฮา
ไปได้ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย แล้วแต่สิเอาบัดเฮ็ดผอ
ฝ่ายยังเป็นหนังเหมือนที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยจ้าเด้
บักหอยทราย
เห็น
อ
จ้ะ
บักหอยมาเป็นเห็ดฝอ
จ้ะ โอ้พี่ได้น้อยเฮ็ดผอ
แต่ถุงละสองร้อย
เฮ็ดผอถุงละสองร้อยถุงละร้อย บาด บาดดาว เฮ็ดเพิง
ถ้าเขา
บ่เคยกินดิ อืม เฮ็ดผอดีกว่าเนาะดาวเนาะ กินนู่น เฮ็ดพอฝ่ายโอ้ พอนางพอฝ่าย
ห้าสิบกับร้อยเด้อจีนูนเด้อ ยายบางเนี่ยนะมันคือตัวใหญ่แท้
เออของเขาเจ้าคือใหญ่ค่ะแกเฮ้ยแม่งกินนู่นเขาเจ้าฮะ
นู่นใหญ่
บ้าโธ่ ร้อยเดียวร้อยเดียว แมงดาตัวละยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเขาโซยสี
เล่ไล่ไหมเล่ไล่
เนาะ ไข่ได้นี่ดาวดาว
ที่นู่นบ่ค่ะ
เห็นบ่เนี่ย
เล่ไล่
บ่หาแต่ประเทศลาวเห็นบ่
เล่ไล่
จ้าจักรจันทร์
จักจันจักจันอ่าจักจันอ่อน
มั่นตะนาง
จ้า จักบาท
โอ้ถุงละ
จักรจันทร์จักบาทห้าสิบนะบ่ลูก
อันนี้ อันนี้เลยค่ะ
พอเห็นแต่เขียนไว้ห้าสิบว่ามันห้า
แม่ แม่ว่ามันลอยซุ่มเลย
ถุงละหนึ่งร้อยบาท ค่ะ
เขียนห้าสิบ ยัง เป็ดหมอที่ละที่
<laughs> <laughs> นี่ไง นี่ นี่ไง ฮะ
หมอลำหมอลำ
<laughs>
บ่แม่น
ฮวก แนวแซ่บ โอ้ย จะเป็นเฮ็ดแนว มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ
ได้ใส่กี่หัว
บ่ยัง
คักอีหยัง ได้ยินเสียงวอนวอนแม่นหมอลำตลาดอีกแล้วพี่น้อง
บ่
เออหมอลำตลาดนัดอีกแล้วพุ่น น้อย พุ่น
หนูว่าตัว
หนูนังว่าตัวซั่น
บ่มักนั่น
บ่คนละคน
ขามเปียกสิบบาท
อาศัยเปีย เที่ยวตั้งบางคำกำเน
โอิ
ด้
ยิ่งใหญ่กว่าเก่าเดะนี่
ต่อบ่มีเงินมา
หรูหราหมาเห่า
สาวมอ
<laughs>
งแต่บอกก่อย
ชุดโก้เลย
ถอยอาในบางเรือ
มันเป็นตะแววจักทีบ่ยังดี
บ่จ้ะ
บอกได้ยินคนว่าเก่งแสดงคำ เคยเอากับ
เอาไปซุป หน่อไม้
หลอกน้องพร้อมเลย ต่างกันยินยอมด้วยเพื่อที่ว่า หักกันด้วยแต่หากว่าบ่ได้เงินเขาเอาเงินมาบ่ลอ ไปน้ำจ้อย
ไปเลยจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆเลยไปมา ไปน้ำก้นกันไป
หอยปังหอยปลัง
อันนี้
อย่างนี้ก็มีแตลอดยังไง
จ้ะ โอ้ย ย่างชมซะก่อน ย่างชมเบิ่งซะก่อน พี่น้อง พาชมเบิ่งว่าสินค้านี่หลายคักอีหลีอีหลอแนวอยากแนวกิน โพดโพอีหลีตลาดนี่พี่น้อง งาม
เขือที่งาม
หึ
เขือที่งาม
อันนี้เป็นอาหารทะเล อาหารทะเล ปลาหมึก หนวดปลาหมึกสามร้อย
ตัวนี้คือคือตัวแบบว่า
อย่าว่าสนใจปิ้งไก่น้อยเด้อน้อย <laughs> มาไกลปานนี้ยังสิมาสนใจปิ้งไก่น้อยอยู่เด้อน้อย อ่า ป๊าดเนาะ
ไม่
ทำไมยังคืองามแท้
งามเนาะ
เออ
หวานเป็นตาหวานเนาะ
เป็นตาหวานดีแท้ หน่อไม้ อันนี้เป็นทางนี้เป็นของไทบ้านเรา ไปสุดๆเพิ่นได้หน่อยย่างไปสุดๆกัน ไปเบิ่ง มีแมงต่างๆ
ไปอยู่บ่แกง
มาเบิ่งก็ได้จ้ะ มาเบิ่งสุดๆเลยก็ได้ โอ้ผักหนาม อันนี้เป็น เบิ่งผักหนามเนี่ย เอาผักอีอิหยังนี่เนาะ
ดอกอันจำปี ดอกจำปีจำปานั่นน่ะ
โอ้ดอก
อันหมูมันเป็นต้นน่ะแหมหอมๆจำปาแหม
อืม
จำปา
ดอกไม้
หอม ห้าสิบบาทพอกินก็อยู่บ้านเราเนาะยายพิม
อืม
ห้าสิบ
ถือกับบ้านเราเนาะ บ้านเราแพง อันนี้หยัง
ได้ดอก
<laughs> ได้หยัง
พริกอ่อน
อืม
พริกอ่อน
พริกบ้านเราเนาะ
จ้ะ
อืม ไปซื้อส้มงัวได้อบัด
พริกอ่อน
ซื้อส้มงัวไปกินกับ
เห็นอยู่คือนั่นอยู่จานหน่วยใหญ่ๆเนาะ
บ่แล้วเอาหน่วยส่ำ
อันนี้กับข้าวสำเร็จ
แกงเฮ็ดแกงเฮ็ด
มื้อนั้นแซ่บอยู่บ่ซื้อไป
แซ่บอยู่เดะ ไม่ซื้อไปนำ ที่ไอโฟนมาตัด
อืม
มื้อนั้นซื้อมันแพงอยู่หั่นเด้ เอาเขาก็เฮ็ดไก่เนาะ แจกไปทั่ว เขาซื้อมา ห้าสิบกิโล ก็แม่นล่ะยี่